สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ผมวันนี้มาต่อเนื่องนะครับ เรื่องของโรดรีโก้นะครับ มีสื่อทางฝั่งบราซิลบ้างนะครับ วันนี้พาไปดูชุดข่าวฝั่งบราซิลนะเขาบอกว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลเอาแน่นอนจริงจัง โอ้โห คือมันแบบ ผมว่ามันโจ๋งครึ่มเกิน <laughs> นะครับ แต่นะฮะมาจากสื่อใหญ่ของทางบราซิลเนี่ย ก็ต้องไปฟังกันหน่อยนะครับ ว่ามีเนื้อหายังไงเขาจะเอาจริงจังขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ รวมไปถึงกองกลางนี่บางคนถามมานะครับว่าสติลเลอร์ยังไม่เอาเหรอ ทุกวันนี้ยังมีคนถามอยู่ นะครับ เรื่องสติลเลอร์นะครับ แต่ ก็เหมือนว่า ถ้าเนื้อข่าว ตรงนี้เป็นจริงนะครับ วันนี้เป็นจริง ก็อาจจะไม่เอา <laughs> นะอันเจโลสติลเลอร์เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์เปิดใจของลูก้าโมดริชนะครับว่าทำไมถึงเลือกย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานทั้งที่มีหลายสโมสรนะครับให้ความสนใจกับคุณ นะเดี๋ยวผมพาไปฟังกันบทสัมภาษณ์ของพี่มดนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละ1ไลค์1แชร์กันเหมือนเดิมนะครับอ่ะเช้าๆแบบนี้เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ขอไปฝากกันหน่อยนะครับสำหรับ Hilltop Coffee Roaster นะครับเมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทั้ง 3 ระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนจะออกเปรี้ยวหอมกลิ่นผลไม้ขมปลายเล็กน้อยคั่วกลางรสชาติกลมกล่อมสมดุลเปรี้ยวหวานขมนะครับแล้วก็คั่วเข้มเข้มข้นขมปลายได้รสควันอ่อนๆมีให้เลือกทั้ง 3 ขนาดนะครับ250 กรัม 220 บาท 500 กรัม 330 บาท แล้วก็ 1 กิโลกรัม 490 บาท คิดถึงกาแฟสดอย่าลืมคิดถึง Hilltop Coffee Roaster นะครับอ่ะที่อยู่ในมือผมก็ของจริงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเมล็ดกันหน่อยนะครับ ให้ดูทุกวันให้ดูทุกวัน <laughs> นะครับ ให้ดูทุกวันเนี่ยเพราะอยากให้ลองกันนะครับ คนที่ชอบกาแฟอ่ะถ้าได้ลองแล้วอ่ะจะติดใจ จริงๆจริงๆนะฮะไม่ได้โม้ นะครับ โอเคขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Hilltop Coffee Roaster นะหรือว่าทักไปที่เพจนากาเซียก็ได้เพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้ได้หมดเลยนะครับอ่ะ ไปเริ่มที่โรดริโก้โกเอสนะครับสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงนะครับผมคือ เอาย้อนไปประมาณวัน 2 วันก่อนเนาะไม่ต้องไกลมากนะมีลิเวอร์พูลนะครับเข้ามาไล่ล่าตัวของโรดริโก้ซึ่ง เป็นเก้าอี้ดนตรีนะถ้าลิเวอร์พูลเสียทางดิอาซไปก็อาจจะไปเอาโรดิโก้มานะครับหรือว่าถ้าโรดิโก้ไม่ได้ไปลิเวอร์พูลอาจจะไปบาเยิร์นมิวนิกหรือเปล่านะครับมีหลายทีมสนใจมากซึ่งเป็นทีมระดับท็อปทั้งนั้นนะครับ ผมจะพาไปดูเนื้อข่าววันนี้กันหน่อยนะครับวันนี้มาจาก ESPN Brazil ซึ่ง ถือว่าเป็นสื่อใหญ่พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเจาะจงเรื่องฟุตบอลเนี่ยผมว่า ยังอยู่ประมาณ tier 2อยู่ นะครับเพราะว่าเขาเป็น แบบกีฬา around the world อะนะครับทั้งทั่วโลกเลยนะครับแต่ฟังได้นะครับผมจะพาไปฟังกันหน่อยนะครับเขาขึ้นเป็น breaking นะครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มเปิดการเจรจากับเรอัลมาดริดเพื่อขอซื้อตัวโรดิโก้แล้วนะครับในตอนนี้ เบื้องต้นนะครับคาดว่าจะเป็นการสอบถามเรื่องความต้องการที่มาดริดเนี่ยจะอยากปล่อยโรดิโก้เนี่ยอยากปล่อยขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับรวมไปถึงถ้าอยากปล่อยแล้วค่าตัวขอตัวเลขชัดๆเลยได้ไหมว่าคิดเท่าไหร่ เพราะว่าตามข่าวที่เราได้ยินมาเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ100 ล้านยูโร90 ล้านยูโร80 ล้านยูโรไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับลิเวอร์พูลบอกว่าขอราคาชัดๆเลยได้ไหม นะครับ ยืนยันแล้วว่าในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยได้เข้าร่วมการคว้าตัวโรดิโก้อย่างเต็มตัวนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยต้องการนักเตะเป็นอย่างมากนะ กลับไปที่เดิมนะครับเก้าอี้โดนตี <laughs> นะครับคือ มันก็ยังพัวพันในเรื่องตำแหน่งปีกคือตอนนี้เนี่ยตลาดปีก เป็นที่ต้องการของทีมใหญ่มากนะ คือทีมเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มองตลาดปีกมากขนาดนั้นถามว่าส่องไหมส่องนะครับดูความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาอยู่นะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าจะไปเซ็นมาเลยเนี่ยอันนี้อาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าพูดถึงว่าทีมใหญ่อื่นๆตอนนี้เขาต้องการปีกมากไบเยิร์นมิวนิก อันที่จริง priority หลักไบเยิร์นต้องการลุยดิอาสนะแต่ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยหรือเปล่าถ้าลิเวอร์พูลปล่อยเขาก็จะมาเอาโรดิโก้ของเราไปแทนที่ลุยดิอาสหรือนะครับถ้าไม่ปล่อยลุยดิอาส ไบเยิร์นมิวนิกก็จะเดินหน้าเต็มตัว ตอนนี้ทำไมมีสื่อบอกว่าลิเวอร์พูลเปิดการเจรจาเดินหน้าเต็มตัวในการเจรจาดึงตัวโรดิโก้ เพราะว่าอย่างไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาไปสนใจลุยดิอาสเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ นะครับเบอร์2คือโรดิโก้แต่ลิเวอร์พูลเนี่ย เขามีเบอร์เดียวคือถ้าหากเสียลุยดิอาสมีเบอร์เดียวก็คือโรดิโก้ แค่นั้นแหละ นะครับมันก็เลยดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งหรือเปล่าในดีลนี้ซึ่งผมคิดว่านะจะไม่ว่าลิเวอร์พูลนะครับบาเยิร์นมิวนิกแมนซิตี้อะไรพวกนี้ก็ตามอ่ะ ผมว่ายังมองไม่ออกว่าทีมไหนจะเป็นทีมเต็ง มันต้องรอดูว่ามันจะมี ดีลเคลื่อนหรือเปล่าอันนี้สำคัญดูว่าสมมติลุยดิอาสไปจริงอันนี้แหละเห็นภาพชัดมากหรือลุยดิอาสไม่ไปไหน อันนี้ก็ชัดมาก นะครับว่าทิศทางต่อไปเกี่ยวกับดีลของโรดริโก้เนี่ยมันจะเป็นยังไง นะ แต่ในความ เชื่อลึกๆของผมนะผมว่าถ้าจะมีการปล่อยโรดริโก้จริงอ่ะ ค่าตัวมันน่าจะอยู่ใน rate ประมาณนี้แหละ80 ถึง 100 ล้านยูโร นะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายผ่อนหรือว่าจะเป็นก้อนยังไงเนี่ย อันนี้เนี่ย ให้สโมสรที่เอาตัวโรดริโก้ไปมาคุยกันเอง นะครับซึ่งตอนนี้ ESPN บราซิลก็บอกว่าลิเวอร์พูลเริ่มเปิดการเจรจาเบื้องต้นก่อน ซึ่งค่อยมารอดูกันนะครับสำหรับดีลของโรดริโก้กับทีมบิ๊กทีมใหญ่ๆของยุโรปนะ อ่ะไปต่อกันที่เรื่องของกองกลางกันหน่อยนะครับ นี่ หายไปนานนะกลับมาอีกแล้วนะโรดริโก้นะครับหรือว่าโรดรีนะ อ่ะเป็นการรายงานของผู้สื่อข่าวโรด้านะครับเมื่อก่อนอยู่รีเลโบนะแต่ว่าเจ๊งไปแล้วนะครับรีเลโบก็ตอนนี้ไปอยู่กับ ESPN นะครับเขาบอกว่าชาบิลอนโซต้องการ playmaker ตัวต่ำในตำแหน่งกองกลาง โดยนะฮะแหล่งข่าวอย่างใกล้ชิดกับอลอนโซเนี่ยบอกว่า ชาบีต้องการคนที่เหมือนเขา นะครับซึ่งกองกลางที่สโมสรชื่นชอบมากที่สุดคือโรดรี้มิดฟิลด์วัย 29 ปีของแมนซิตี้นะครับแต่การเซ็นสัญญาเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ นะ อันนี้ของโรดี้ก่อนนะครับอีกคนหนึ่งอันนี้ที่ทุกคนถามมาบ่อยมากนะครับอังเจโลสติลเลอร์ นะในส่วนของอังเจโลสติลเลอร์นะครับเรอัลมาดริดไม่ได้พิจารณาเลยในการเซ็นสัญญากับสติลเลอร์และในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่นอนว่าจะมีกองกลางคนไหนนะที่สโมสรคิดว่าจะตรงสเปคหรือเปล่า นะยังไม่มั่นใจแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรอัลมาดริดก็ยังคงสำรวจตลาดกองกลางในซัมเมอร์นี้อยู่เพื่อดูว่ามันจะมีคนไหนตรงสเปคหรือเปล่า นะตัดไปได้เลยนะครับสำหรับอังเจโลสติลเลอร์อันนี้สื่อบอกนะครับผมไม่ได้บอกนะ ส่วนเรื่องโรดี้ อันนี้เนี่ย เอาจริงนะผมว่า ถ้าเอาตรงสเปค นี่แหละ ออกบอลได้ตัดเกมได้ ยิงได้ด้วย พาบอลขับเคลื่อนเองได้ นะครับ แต่ มันเป็นไปได้ยากอ่ะ คือในความเป็นไปได้ยากคือโรดี้กลับมาจากอาการบาดเจ็บใช่ไหม เขาก็กลับไปเป็นตัวหลักของแมนซิตี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับฟอร์มกลับไปที่เดิม นะตอนนี้ไม่รู้ว่ากลับไปฟอร์มเก่งถึงแบบเหมือนเมื่อก่อนหรือยังแต่ตอนนี้เริ่มกลับไปเป็นฟอร์มเหมือนโรดี้คนก่อน นะครับ ส่วนสติลเลอร์อันนี้ก็ แอบจะเป็นแบบ เหมือนเขาเรียกว่าไง เหมือนแบบกองกลางสมัยใหม่นะครับมันไม่เชิงว่าเหมือนชาบีอลอนโซ่เป๊ะๆมันจะมีความแบบตีนตะขอด้วยจะมีความแบบ vision ในการเลี้ยงบอลไปข้างหน้าอะไรแบบนี้นะครับสำหรับสตีลเลอร์นะ นั่นแหละนะครับผมก็เลยคิดว่า ตอนนี้คือตำแหน่งเลือกกองกลางเนี่ย เอาเชิงปริมาณเนี่ยผมว่ามันเต็มที่เลยแต่ ผมอยากให้ ทุกคนอย่ามองข้ามปัจจัยอันนี้นะครับคือตอนนี้ นะจูดเบลลิงแฮมไปผ่าแล้วนะครับไปผ่าไหล่แล้วซึ่งพักไป3เดือน หากมาดริดอาจจะซื้อกองกลางจริง อาจจะซื้อกองกลางแบบว่าแบบนี้ไหม ที่ยอมเป็นตัวสำรองได้ ออกบอลได้ แล้วก็เล่นเชิงลึก อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ถ้าจะเอาสเปคนี้มันก็ หายากเหมือนกันนะคือด้วยปกติถ้าจะเอาสเปคตัวจริงเนี่ยก็หายากอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะเอาสเปคที่มันนั่งสำรองได้ด้วยเนี่ย พอรอนะจูดเบลลิงแฮมกลับมาเนี่ยอันเนี้ย ไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นใคร นะครับแต่วันนี้ที่ผมเอามารายงานนะเพราะว่า ครั้งหนึ่งไงเราเคยสนใจโรดี้นะครับแล้วก็รวมถึงสติลเลอร์เนี่ย แต่ตอนนี้สื่อปัดหมดเลยว่าคนหนึ่งเป็นไปไม่ได้คนหนึ่งอ่ะไม่ได้มองเลย <laughs> ทางที่แฟนบอลมองเต็มที่นะครับสำหรับอันเจโลสติลเลอร์ นะ ก็เขาบอกว่ายังสำรวจอยู่ใช่ไหมตลาดนี้ก็ต้องมารอดูกัน นะครับว่าจะได้ไหมกองกลางตัวออกบอลกองกลางตัวคุมจังหวะ นะครับ และปิดท้ายด้วยพี่มดกันหน่อยนะครับบทสัมภาษณ์เปิดใจแรกๆเลยนะครับว่าหลังจากที่ย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วทำไมถึงเลือกไปอยู่เอซีมิลานนะอันนี้ที่นักข่าวเขาถามนะครับ ลูก้าโมดริชบอกว่าผมอยากอยู่ยุโรปต่อไปและเล่นฟุตบอลอาชีพต่อไปผมมีข้อเสนออื่นๆเข้ามานะแต่ พอมิลานยื่นข้อเสนอมาเนี่ยผมก็รู้ทันทีว่า ผมเนี่ย ต้องไปเลยตั้งแต่แรกนี่นะครับผมประทับใจมากที่พวกเขาเนี่ยมาถึงที่โครเอเชียเพื่อนำเสนอโปรเจกต์ของพวกเขาให้กับผม และยื่นสิ่งต่างๆให้กับผม นั่นมันสำคัญกับผมมากมิลานเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในยุโรปก็แน่นอนแหละแชมป์ UCL 7 สมัย <laughs> นะครับ ก็ ด้วย ผมว่านะ ด้วยสเปคอะ แบบพี่มดเนี่ย ผมว่าโหสบายเลยนะเล่นอยู่ที่มิลาน นะครับ แต่ในตอนนี้มิลานมันอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านชุดใหญ่เลยนะครับตั้งแต่โค้ชลงมานะตำแหน่งอื่นด้วยนะครับ เยอะมากทั้งทีมนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยถือว่ายวบไปพอสมควรปล่อยตัวหลักไปด้วยนะและพี่มดเนี่ยก็ไปใส่เสื้อเบอร์ 14 แทนตัวหลักของเขานะครับอย่างที่เจนี่ไรเดอร์ที่ย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ด้วย แต่ผมว่า ด้วยถ้าแบบจะให้คาดหวังว่าพี่มดเป็นเดอะแบกเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะ <laughs> ในวัย 40 นะอาจจะยากหน่อยนะครับแต่ ถ้าเอาไปเป็นส่วนหนึ่งเอาไปเป็นกำลังใจนะครับเอาไปเป็นสายบัญชาการ คุมน้องๆอะไรแบบนี้ผมว่าได้เลย สำหรับลูก้าโมดริชนักเตะเชื่อฟังแน่นอนบัลลงดอร์ ใครไม่เชื่อฟังบ้าง <laughs> ใช่ไหม นะ ส่วนตัวผมเดี๋ยวอาจจะแวบๆไปนะครับไม่รู้ว่าใครจะไปตามดูพี่มดหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะแวบๆไปดูนะครับสำหรับลูก้าโมดริชว่าอยู่ที่นู่นเป็นยังไงบ้างเขาดูแลดีหรือเปล่านะครับหรือว่าได้กำลังใจอะไรบ้างนะครับเพราะว่าไอ้ที่เขาไปเนี่ยสิ่งสำคัญคืออยากเล่นในระดับสูงนะครับแล้วก็อยากไปบอลโลกอีกครั้งหนึ่ง นะสำหรับลูก้าโมดริช ซึ่งก็ต้องมารอดูกัน นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากไปนะครับขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่ของผมนะครับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทั้ง 3 ระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนจะออกเปรี้ยวหอมกลิ่นผลไม้ขมปลายเล็กน้อยคั่วกลางนะครับรสชาติกลมกล่อมสมดุลเปรี้ยวหวานขมและคั่วเข้มเข้มข้นขมปลายได้รสควันอ่อนๆและมีให้เลือกทั้ง 3 ขนาดนะครับ250 กรัม 220 บาท 500 กรัม 330 บาท และก็ 1 กิโลกรัมเนี่ย 490 บาท คิดถึงกาแฟสดอย่าลืมคิดถึง Hilltop Coffee Roaster นะครับ แล้วก็ที่อยู่ในมือผมก็ของจริง เดี๋ยวพาไปดูเมล็ดกันหน่อยนะครับ ให้ดูทุกวัน <laughs> นะครับ สำหรับร้านค้านะครับ หรือว่าเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรแบบนี้นะ มีราคาส่งให้ด้วยนะครับ ถ้าทักมาที่เพจนะ เดี๋ยวจะมีราคาให้นะครับ ส่วนขายปลีกก็ราคาตามนี้เลยนะอ่ะมาดูเมล็ดกันหน่อยนะครับ นี่สวยไหม นะครับ อันนี้เป็นคั่วอ่อนนะ ไม่ใช่คั่วอ่อนคั่วกลางนะ ผมกินทุกวัน เช้ามาก็ทำเลย <laughs> นะครับอ่ะขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Hilltop Coffee Roaster แบรนด์กาแฟน้องใหม่ของผมเองนะครับ ทักได้ที่เพจนากาซิยาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในอัปเดตข่าวนะครับสำหรับวันนี้ช่องนากาซิยาขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยคนละ1ไลค์1แชร์นะครับสำคัญมากๆนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ